ดูครับเฟซหมากครับเฟซหมากวันนี้เรามาเฟซหมากกันนะครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับผมจะมาโชว์แบบอะไรเกรียนๆนะครับ
แดก
ก็เหมือนทำเซียนเหมือนเรียนมาอะไรประมาณนี้นะครับ ตอดเตือนไว้ก่อนครับ คนที่ทำไม่ได้อย่าทำนะ
เส้นไม่มีอะทำ
เดี๋ยวโดนล่อตามผมมาครับ
อย่าทำ
นะครับวันนี้เราจะมากินอะไรดีดูผมตามผมมา น้ำเย็นๆไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกินอะไร
น้ำเย็นๆไหม
อะไรเดี๋ยว
อะไรดีอะ
ว่าน้ำแดงน้ำแดง
ลองอ่ะ นี่ถ้าทานจะอร่อย เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อร่อยเลย
<laughs> ขนมแห้งบ้างไหมขนมแห้งขนมแห้งถั่วอะไรพวกเนี้ย
ฮะ ไอ้เหี้ยฟันปากคอกินหน่อยเย็นๆก่อน เย็นๆแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยค่อยกินทีหลังได้ป่ะ
เฮ้ยเย็นๆไม่กินดีกว่านะ
เออ ไปกิน
บอกเลย
เอา อะไรอะไร
ถั่วดีกว่าไหม
เออถั่ว อะไรปะ
โอ้ยอร่อยครับ
เออรสชาติ ขม
กลมกล่อมเนี่ยน้ำข้นโอ้โหอร่อยมาก ตามมา น้ำตาลไหมน้ำตาลไหม บอกใครนะอย่า แห้งคอแห้งคอนะ
อะไรครับกินอะไรครับ
น้ำหายเลย
กินอะไรอีก
เย็นๆดีกว่า
เย็นเย็น
อร่อยมากเลย
เย็นเย็น เอาเหี้ยเลย เฮ้ย เออ เออ
ชื่นใจ
ไม่ป้อนไม่ป้อนป้อนป้อนหน่อย
ขอคอยดิ
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
อย่าแดกเลย หิวอะไรวะ อะไรวะ
ได้ได้ได้
อะไร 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 เนี่ยโอเคโอเค ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ไปดูแม่ค้าด้วย ดูแม่ค้าด้วย กินอร่อยนะ อร่อยอ๋อถูกปะเรื่อง
อะไร อะไรอะไร อะไร
คิดแคทครับ
กินนะ
คิดแคทดีกว่า
เออ
อร่อยมาก
เออ
ไม่อยากจะคุยเลย
เออ
ใครแกะไงวะ
แกะไปมึงดูพี่เขาเห็นป่ะดูพี่เขาดิ
นุกอิ่ม
มีคนเห็นแอบแอบมองป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นไหม
มีใครแอบมั้ง
ไม่มีครับ ทางสะดวกครับ
นะ
อ๋อ
เฮ้ย
ขมมันขมขมไม่เอาไม่เอาขม
เฮ้ยนี่ปะวะ
เฮ้ยเอาท่ามา
อ่ะ
เอาเอา
เอ้ยดูก่อน
เฮ้ย
นี่
เอ๊ะเรียวยาวเลย
ลองชิมตูด
เลยจืด
ไอ้เหี้ยจืดจืดส้นตีนแล้วมั้งเนี่ย
เอาเอ้ยไปเนี่ยอะไรนมนมนม
กินนมเหรอเฮ้ยกินช็อกโกแลตต้องกินนม
เออมัน
อันนี้ดีไหม
ไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่ครับ
กล้วยไม่ค่อยชอบอ่ะช็อกโกแลตลองกินช็อกโกแลตดิช็อกโกแลตดีกว่าช็อกโกแลตเลยอากาศมีไหมทำไมเนี่ย
เออต้องงั้นต้องงั้นเฮ้ยกูขอแห้งเหมือนกัน
กินไหนเลย
เฮ้ยขอแห้งเฮ้ยก่อนสวัสดี
พอพอพอเดี๋ยวหมดหมด
มันดีวะยังฮะอิ่มยัง
อิ่มแล้วตามมาตามอีกตามบอกอะไร
ไอติม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วครับกลับบ้านก่อนนะครับอิ่มแล้วครับกลับบ้านก่อนว่ะไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ bye bye เออโชคดีเลย